เอา ท่านผู้ชมมื้อนี้ สิ พาไปใส่กุ้งแล้วครับผม บ่ได้หากินหลายมื้อใส่เสียวครับผม มื้อนี้ฮ้อนแห้ง สิลงเสียวสันตัวหาปลาครับปลา ประเทศนี้ เตรียมของขึ้นรถได้ประเทศนี้ใส่ม่อง เรียบร้อยสกายแล็บคือเก่าท่านผู้ชม เอาท่าแป้งก็ รอกว่าเก่าอยู่เลยเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งเอากุญแจเขามาสกายแล็บคือเก่าแล้วครับผม ทางมันหน่อยครับทางเลาะเสียว เอารถคันอื่นไปก็บ่ดีดอกเอาจูงออกจังน้อยมันสตาร์ทง่ายไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อท่านผู้ชมบ๊ายบายหากุ้งคือเก่าแล้วครับผมเอาเป็นยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ท่านผู้ชมสวัสดีครับผมจุด
ครับภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นมองพะนะ มองทีครับโอ้ ท่านผู้ชม เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ พอได้กินอยู่ครับ โอ้ พอได้กินเนี่ยอยู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่วะ ปลายามนี่มันอึดมันอยากท่านผู้ชม ผู้นั้นก็หาผู้นี้ก็หา <laughs> มันก็น้อยลง ได้เก้าตัว10ตัวก็ดีแล้วล่ะครับ เอานี่2 เซน 5นะครับ <laughs> โอ้ยขันมองห่างแห่งได้จะบ่ถือจังโต <laughs> อันนี้ขนาดมองทีได้ดิเด้อ เอา ได้อยี่ดอกจักหีบอยู่ละภาษาบ้านเราเขาเอิ้นหีบนะครับ ถ้าพูดภาษาต้มก็คือประมาณจักเกือบแจงนะฮะ ท่านผู้ชมครับ เอา มันก็มีอยู่ครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ มองทีนะครับถ้ามองห่างเนี่ยไม่ได้กินเลย ขนาดมองทีนะครับนี่ ท่านผู้ชมไป ปลากับอึดกระยากเขาแล้วล่ะครับผม ปลาอึดบางคนก็บ่หมานบ่จักบุ สงสัยจะไปทางคนบ่หมานครับผม คนบ่หมานเฮ็ดจังไดก็บ่หมานท่านผู้ชม เอา ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นตัวเนาะครับเนาะ เนี่ยท่านผู้ชมนี่ละซ้ำนี่ละครับผม ถือเนี่ยตะหูอยู่หัวสน ไปปลายมาบ่ถือซ้ำครับผม เอา ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นละท่านผู้ชม หาเสากินแคมหาซ้ำกินข้าวคือเจ้าละครับผม เอา ปลาก็ได้ มองถี่ก็มองถี่เถอะเอาท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย ฮะ เขาเอิ้นได้ <coughs> ยอมพะนะ ว่างไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวพายามใส่กุ้งต่อนะครับเนาะ เพราะว่า ขันเอาไว้สายไหลกะ ถ้าเดี๋ยวมันถือปลาพะนะมองอย่าเน่าพะนะ โอ้ยมาหอดได้2 3 4ตัว <laughs> เอา มาที่นี่ผ้า ยามใส่กุ้งครับไม่คิดต่อมึงใส่กุ้งมันสิมีบ่ นี่ครับใส่ไว้นี่ละมื้อขึ้น เมื่อวานยามแรงครับบ่มื้อขึ้นเมื่อวานยามแรงครับผมนี่ ท่านผู้ชมใส่ไว้นี่ เอามาเบิ่งมันสิถือบ่ครับผม มาดูว่ามันจะถูกไหมโอ้หากินค่อนข้างจะ บ่สะดวกสะดวกอยู่ครับแต่ว่าบ่ใครได้ เนี่ยท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย โอ้ยหลังใดก็บ่คือครับใส่ก็ได้ คนบ่หมานคือมันกุ้งบ่มีบ่ท่านผู้ชม ที่เป็นคนบ่หมานแล้วครับผมนี่อีกครับผมรวมแล้วมันมีอยู่หาหลังครับ กุ้งใส่ก็ได้ใส่กุ้งนี่ก็ได้ แต่ว่าเป็นหยังล่ะมันคือบ่ถือท่านผู้ชม บ่ใครหมานไหมท่านครับผม นี่มาเบื้องหลังนี่อีกครับมันสิถือบ่ถ้าเบิ่งเด้อ มาดูครับผมมาลุ้นกันเบิ่ง นี่ก็บ่ถือท่านผู้ชมไป บ่มีกุ้งบ่มีซิวเลยท่านผู้ชมไป มีแต่ด่างเป่าๆครับผม มาเบื้องหลังนี่อีกครับผม มีบ่น้อกุ้งซิวก็ได้ ช่วงนี้หากินบ่หมานครับผมบ่ฮู้เป็นหยังบ่ ครับ โอ้ยอาการบ่เข้าท่าหรอกครับผม หากินหาอยากก็ได้ แน่หลังนี้ก็บ่มีอีกแล้วครับผม ตาย บ่มีกุ้งครับผมบ่มีกุ้งบ่มีซิวให้เห็นเลย หมดแล้วบ่กุ้งซิวก็ได้ เอาบ่มีหรอกครับผม ไม่มีเหมือนเดิม
ปลาบ่มีมันคนบ่มันกับจักครับ ได้9ตัว10ตัว2เส้นหากับแม่ <laughs> ตัวต้องผมมือนี่ครับผม ปลากระไดเบิ่งเนี่ยท่านผู้ชม เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เห็นปลาเห็นตัวปลาบ่ ตัวปลากระได ขนาดมองทีครับ เดี๋ยวมองทางบ่ดีเลยที่บ่กล้าปลาหลอกว่า ปลาบ่มีคือมันคนกับบ่มันกับบ่ครับผม เจ้านี่ก็คงมีเป็นสมีแหละครับผมอาหารข้าวกระได จังไดจัง ปลาจังไดบ่ถือครับ ไม่ค่อยมีปลาเลย
เห็นเพิ่นบอกว่ากลางม่อง2 เส้นหาเอานี้บ่หมดปะนะ บัดถึงที่จะฟ้องเรา ฮะเก้าตัว10ตัวก็หายากครับผม คุณไม่หมานหรือว่าปลาไม่มีไม่ทราบเอาปฏิกปีต้มได้ไหมบักขามอ่อนกับสดน้ำเอากระตุ้นรายจ่ายไปสักวันสักเวลา นะครับ ท่านผู้ชมบ้านขอนเมียงหอม เอาละครับเอ้ย บ้านขอนเมียงหอม บ้านสวยเมียงสวย แผ่นดินก็เปลี่ยนไปครับผม พายุฝนพายุลมก็เปลี่ยนไป จากเคย สำใดสำหนึ่งก็กลายมาเป็นความแห้งจากความแห้งสำใดสำหนึ่งกลายมาเป็น พายุ พัดถล่มเฮียนสั้น หุ่นมดแต่ว่าไปเที่ยวไหนครับผมเปิดหลังคาเปิด เถียงไห้เถียงหน้าหัวคุ้ย ทั้งกระสีทั้งกระสอบเมื่อแล้วครับเป็นผู้ใดไป มันเปลี่ยนไปหลายครับต้นไม้ต้นไรที่เคยนี่ดกหนากับลอยล้อลงครับผม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมนุษย์นะครับบ้านขวานเมี่ยงห้อมพนว่า มันลอยมันลอยไปแล้วครับผมสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วชีวิต เอาวันนี้ ก็ได้สำเร็จแล้วครับผม ทีก็ทีเถอะ เอาบ้าน มายามใช้กุ้งมาที่นี่ครับ มาดูใจ ใส่อะไรเอาเห็นไหมครับประมาณ4-5 ตัวกุ้งอะไร บ่คือหรอกครับผม ได้แล้วเก้าตัว10ตัว เก้าตัว10ตัวตัวใหญ่ใช่แบบนี้กุ้งกับกุ้งขี้ไฟท่านผู้ชมเก้าตัว10ตัวอะไรพวกมันกุ้งกุลาดำใครเนี่ย กุ้งกุลาดำที่ตัวใหญ่เด้อ เก้าตัว10ตัวกับเป็นกุ้งขี้ไฟ เก้าตัว10ตัวเดี๋ยวเป็นกุ้งขี้ฝอย เอาว่าอร่อยเลยท่านผู้ชมจะมันบ่เก่าผมมีปลามันก็มันก็ครับผม เก้าตัว10ตัวครับผม ในล้างหน่อยวันนี้ใส่ไปลอยไปเลยเป็นรอยล้างหมดแล้วครับผมเฮ้ยเอา ได้ได้ครับนั่นแหละครับ ตุ่ม ใส่ใบมะขามบอลสนน้ำลอกหัวเขาลูกพ่อเนาะ ลุกครับผมเบิ่งเนี่ยปลาอะไรเอออยากให้ท่านผู้ชมดีวะเบิ่งเนี่ย